สบายดีพี่น้องสบายดีบัสสุขสุขคนพี่น้องเอ้ยเมื่อยพี่น้องบรรยากาศยำเศร้าๆเมื่อยเนาะแต่เว้นก็ขึ้นสูงเติบแล้วพี่น้องกับพระเจ้าวันไหนแต่เว้นขึ้นไหวพี่น้องเอ้ยยามเนี่ยม่วงเกินม่วงก็ะขื่นบักสูงเนาะมือนี่พี่น้องก็สิบพยายามฟาพี่น้องเอ้ยเมื่อนียยามฟาพายามต้นพี่น้องอ้าอนสิไร่ไดเลยแต่พี่น้องเอ้ย ไปครับคุณพ่อกันสองคนพี่น้องเมื่อนี้กาสิมาร์มามาณพี่น้องประทับไปรุ่นเหมือนน้ำกันเนอมายามอยู่นาถุงนี่พี่น้องว่าถุงนี่มันมีอ่าทางนำโด่งเลยคุณพ่อเลยต่อนใส่แต่ในโมหะสีสีไรด้วยโบไดสิมารเน้อประมาณเนาะกะไปะติดตามส้มน้ำกันพี่น้องเลย มาสิมานเนปะมาเนาะสิไดล่อีโบสิได้อบีบบเนาะอ่ะแตเบิองหนึ่งซ้อมรำกันพี่น้องนี่มาหอดตอ่อนอะไรพี่น้องเงินบ่อต่อนไหนคือเป็นทำนี่นี่เอออยู่งดมพี่น้องเลยบอกสียังไม่เคยมาหยามจักเสื่อต่อนตัวนี้พี่น้องอ่ะเมิ่งการสีมาเ์โนประมาณพี่น้องเลยรุ่นรุ่นรุนรุนรุนสบายดีพี่น้องคนนี้ A bụng căn hương, lúc đói đeo. Lai bụng căn hương, mãi. Mãi, mãi, mãi. A poo. Hell. Bụng căn hương, mãi. Sự gió. Oh. Cư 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 เนาะเจ็ดันที่ใหญ่เจ็ดวันที่ใหญ่ต้องการวันนี้ก็ขอโทษหลายแล้วเพี่อนเอ๊ะว่าสีไปลงคลิปเนาะเพราะว่าโทรศัพท์มีปัญหาในเรื่องวันนี่โทรศัพท์มันรับเครื่องเองมันพี่น้องเลยถ่ายคลิปอะไรคือพื้นที่เนี่ะอ้าตู้โอ้มันมันมันพี่น้องเลยอ่ะ ป่ดโอ้พี่น้องมันนี่มันอยู่ได้นี่หอบเศร้าพี่น้องนี่อู้หูนี่ไหนหอบนอนไหเดียวอืมน้ำหมได้พี่น้องอะไรก็ตายน้ำพี่น้องนี่เพราะมันแหย่กัพี่น้องอน้หอืมน้ำพี่น้องเมึงน้ำแน่น้ำนอยเดียวข้าน้ำไดนๆๆ้นหนสิได้ได้กูนี่อยู่นี่ข้าน้ำได้แห้งนี่ ตาตะกี้ยังไระเ็ดใส่เอาผ่อนดูว่าใส่อยู่มั้ยพี่ตะลั่นกไน็ไล่ไปซิวนนเลยถ้าทำยังไงตังค์นะปลาล่มลงเลยพี่น้องส่วนนี้มัน,นเป็นพระเจ้าบ,บ้านอื่นเขาทายต้องเฟ้นอนะ่ปะป้าตัวได้เต็มกระทางวะสุดเบือ่ออยู่มปลาเข็งหน่อยเลยปลาเ็กนี่แข็งนนยังไงวปลาจะมีแต่ปลาเข็งพี่น้องเลย เอเฮียนมันยังไมี 1, ี 1, ่ดต้องมีน้องมตปลากระตปูโอ้คักคัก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 เห็นหอแล้วมาขอน้อยได้กับกระเขียงพี่น้องเบิดเอาวะเดียวนี้เดียวนี่นีมันเห็ดเลยอ๋ตมันพี่น้องวันนี่อือ เราพู่กัดจนมุนมีติดต่อยเว้ยอาปาประมาณมันมันพี่น้องไม่ยามบอลเดยงหรอกพี่น้องเอ้ยไม่ยามบอลเดยงหรอกเนาตัวคงสื่อช่ไหตัวนี้นี่พี่น้องตอนตัวนี้เขาเจ้าคนมุงสื่อมว่ามันเป็นวันทางน้ำลง เป็นหวยเป็นห้องพี่น้องต้องสืบอ,อยอะต้องสิมานนะอ่ากลับบ้านมาเนี่ยโอ้ต้องมานมัน,นพี่น้องไรับไรอาหารเส้าแล้ว,วพี่น้องเลยเกี่ยวเขาว่าพ่อมาไหนมาเนี่ยมาเนี่นยได้เกี่ยวเข่าพี่นะ้องเด้อมาเนี่ยเด้อเล่นอนะเนาะ นสีว you? ัตพ kind of ันย yeah, ุกนะพี่น้องหลวงพันกาเอ้าคือพันหู้ยังไงข่าวฮอตวันที่สิบหกสิบหกอันดีพี่น้องเลยมิดแต่พัยุกแลนะมีแต่ลงมือเกี่ยวข่าวพี่น้องวันนี้แต่ไม่เด็ดแง่น้อยน้ำหมอกหอกน้ำหมอกแห่างผนแน่น้ำหมอกแห้งจังอัน Kia tham mô hình chia nhạc, vinh ngươi qua mpia vinh ngọc hoa nèo hôn tóc hoa nó mụ tóc hoa hôn tóc hoa hôn tóc tốc hôn tóc hoa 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 hôn tóc ค่อยงามไปไหนอาหารเส่าแล้วเามาื่อคืนนี่แกกินแกงปลาพี่น้องเ้ยเมื่อคืนนี่นเกงป,ปลาสีไม่คุณแม่นา้นาต้องานไม่ขาวขอเนาะกับ้ำลังมูอย่าเกลีบวบ่มี ต่วบรรยากาศตรงไหนตรงหน้าพี่น้องเลยได้ปลาแล้วเออขายให้กินเนาะได้ปลาแล้วกต่เมื่อหาเห็ดอยูุใหดกินต่อพี่น้องมาน้ะยังไงกันฮันมีด้อ่านยันเต็มขู่ก็พอนะ อ้าคันนี้ยักษ์สองสามเธอนี่ปะแซำกันบ่ดนี่แสรจแกงกินบอ่อเนาะเสร็จบวบแกงกินเออกินเออกับอุกอันเดียวกันพี่น้องเนย ว่านี่ไม่ลงอดคิดพี่น,อน้องนว่านนี่รูรศัพน์นะจนเป็นอย่างเวลากวยกับพุกบางทีก็รับเคื่อนอมันมหรือห้งดีทรัพไ์เขา<อ>ใช้งานได้พี่น้องเลยใช้งานาได้เลยมันตังแ่นเลยโลกขงจริงนีนนว่านในวันสท้ายคิปวัาน,นี่ชื่ออัน ติดตามมากินพระชิตนางทายคลิปกุ๊ดดี้ท่าบัดรับเครื่องเองเเเอย่างเล็กเล็กบอสใบเตยมังรายลาบเราจะเปิดเองไนะปลึกขึ้นมาหืมวัดมันดูบนเนาะเสียได้แหมนี่บ่มันตั้งพันสูงนี่ ผานมันสูงมั่มมันผ่นเมื่อนั้นเราเห็นห้างต่อเลยต่อบินข้ามทิศเนี่เหไรเถือเนี่ยหมวยเห็นมาเห็นพอพอไอ้จ้อยได้ยางเอามันหนานอะแน่เมองหรอวะบินข้างทิศหรอ โตโตหนุม่มแค่เนาะอ่ะงต่อตอังตอกินโห้ยออนี่้ไล้เฮ่ยหันมีหันรยมีตายแล้วในปวันนี้ก็ได้อุ่อาหายอย่าก,กินทีน่เนาะห้าปูห้าปลามาอนี่ ยำต้นย้ำดีแกมันอยู่พี่น้องเลยเฮ้ยโมเมนต์หน้าบังหน้าบางนะนักพูหาปลายเนี่ยแต่งได้พอกินอยู่ไม่ใครกูดูซื่อพี่น้องเยมันจะได้นี่วันนี้คุณพ่อก็พยายามก็ได้อยู่พี่น้องอุปกนี่พอได้กินแล้วคุณพ่อนี่คือตันนี่ะ นงี้ย่าเป็นอะไรไม่ใครคนเดียวกลัว่้เหมือลงม่าประตูจัอให้หน้าเดยพี่น้องเด้วันนี้ นี่หน้าอะไรพี่น้องนะเนาะเลือเตะพี่น้องเอ้ยดูวา่ามันอยู่พี่น้องมาหนีิกูหนาขาเค้กกับปลาเกงแกงกินเส้าแหรออุกินกได้พี่นอนะ้องเนาะอาหารเส้าห้องมาหนิอโอมันมันรู้ไหมอ้เห็นชิลล้่เห็นเพียงโอเคได้พี่น้องเลยสันดาคลิปนี้กาบบาสีกสิเกภาพบรรยากาศไปซ้ำนีนเ่เด้อ ไปถึงพี่น้องเกือไก่ก่อนพี่น้องวันนี้เกือไก่กับพี่น้องนี่เกือไก่กับซานนึงพี่น้องเลยมาเขาซานนึงนโอเคน้องนะสุดท้ายนี่ก็สิเก็บภาพบรรยากาศแบบนี้เนาะฝากขวดก็เซ็กซี่ก็ติดตามันเด้อฝากเป็นกำลังใจให้เบาซีเนาะคอมเมนต์ถักไทยอย่างก็ได้เนาะนทำให้คลิปมันคลิปนี้ถ้าทาักทิพลาดอันไหนก็ขอโทษขออนุญาตได้ได้เด้อ เดี๋ดีมีให้เงินบรสขูทุกคนเมอนก้าลงไปหาอ่าเกจ้าเข่าพี่น้องมั้ยเนาะตา้น้หมอกแห้งจันจนนนง,นงน่อยมันจะโมเปียกพี่น,อน้องก็เสีลงเมื่อเจ้าเข่าแบบนี้เนาะมันเด็ดเลยอ่ะร่วพากันคลิปต่อไปพี่น,อน้องเนาะสบายดีพี่น้อง